โทรศัพท์มือถือ ยี่ห้อแรกของโลก คือยี่ห้ออะไรครับ
อันนี้ไม่รู้เลย
Spotify เป็นบริษัทสัญชาติใดฮะ
คุณพระยากมาก
คำถามคือไอการเรียงโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มันอยู่ใต้เพจน้าเน็กเนี่ยน้าเรียงอะไรไปอะไร
โอ้โหอีใครจะไปรู้แต่นะ
จะโทรหาใครก็ได้นะ
ใครจะเป็นคนตอบได้วะ
ภาษาใดคือภาษาในการเขียนโปรแกรมครับ
ครูปหนึ่งค่ะครูปหนึ่ง
ฟิลเตอร์ที่เปลี่ยนภาพจากภาพสีปกติเป็นโทนขาวดำคือฟิลเตอร์ที่มีชื่อว่าอะไร
ใครจะไปจำได้ล่ะคะ
เบราว์เซอร์ Firefox นะครับเป็นสัตว์ชนิดใดฮะ ผู้ให้บริการ music streaming รายใดที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดในโลกคุณโอ๊ตปราโมทย์
โอ้โหพี่ข้อแรกก็ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย ผมขออนุญาตใช้ตัวช่วยครับ
ได้เลยครับยินดีครับถามใครดี
พิธีกรคู่ขวัญของผมครับซานิครับ
ซานิต้องช่วยได้แน่
เอาพูดจริงนะพี่พึ่งไม่ได้เหรอครับซานิเนี่ยโทรเอาคอนเทนต์
มั่นใจนะครับ
หนูกลัวผิดอ่ะ
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ผมวัดเลยผมไม่ใช้ตัวช่วยจบคือจบเลย
ผมจะมาโป๊แตกในรายการพี่ไม่ได้ครับ
น่าจะนะคะ
เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
และเป็นคำตอบที่ ขอเปิดของรางวัลก่อน
ข้อสิบผมไม่ได้แบไตเลยพี่พี่ให้ของขนาดนี้
ตายหาข้อที่สิบกูไม่ได้รถยนต์เพจคุณฟอกเงินใช่ไหมเนี่ย